มาดูอีกเรื่องหนึ่งของทางกระทรวง อี ดี กันสักหน่อยค่ะคุณผู้ฟังหรือว่าทางด้านของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะซึ่ง ในเรื่องของการร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรนะคะสั่งปิดบัญชี line OA ค่ะเชื่อมโยงเว็บพนันออนไลน์ซึ่งก็เตือนในเรื่องของเอ่อเตือนพี่น้องประชาชนนะคะอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะเพราะว่าเสี่ยงที่จะเสียทรัพย์สินแล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลได้นะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้เปิดเผยนะคะว่าตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงเก้าสิงหาคมที่ผ่านมากระทรวง อี ดี เนี่ยได้มีการตรวจพบบัญชี line Official Account นะคะซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์จำนวนกว่า สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบหก บัญชีโดยเป็นบัญชีจากคลิปสั้นหรือโฆษณาในโซเชียลมีเดียจำนวน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง บัญชีแล้วก็จากเว็บไซต์ออนไลน์อีกจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่ บัญชีทั้งนี้นะคะพบว่าบัญชีดังกล่าวเนี่ยถูกใช้เป็นช่องทางในการเล่นพนันออนไลน์ค่ะติดต่อสื่อสารระหว่างผู้จัดให้เล่นและผู้เล่นดังนั้นนะคะเพื่อเป็นการสกัดกั้นช่องทางการสื่อสารดังกล่าวกระทรวง อี ดี จึงได้ประสานบริษัท line Thailand นะคะดำเนินการแจ้งปิดบัญชี line OA นะคะหรือว่า line Official Account นะคะซึ่งก็ พร้อมกับตรวจสอบข้อมูลการลงทะเบียนบัญชีเพื่อประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ ติดตามแล้วก็จับกุมสำหรับผู้กระทำผิดนะคะสำหรับมาตรการดังกล่าวนี้นะคะก็เป็นการยกระดับความเข้มข้นในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ร่วมกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินธนาคารแห่งประเทศไทยสมาคมธนาคารไทยแล้วก็หน่วยงานพันธมิตรที่เกี่ยวข้องค่ะเพื่อที่จะเป็นการไปตัดวงจรช่องทางการสื่อสารออนไลน์และการทำธุรกรรมการเงินที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ทั้งกระบวนการการปิดกั้นนะคะ ตรวจสอบเส้นทางการเงินอายัดบัญชีม้าพร้อมกับดำเนินการจับกุมแล้วก็ยึดทรัพย์สินของผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างไรก็ตามนะคะกระทรวง อี ดี ก็ขอเตือนพี่น้องประชาชนอย่าไปยุ่งเกี่ยวหรือเล่นพนันออนไลน์ค่ะเพราะนอกจากจะสูญเสียทรัพย์สินแล้วยังอาจจะสูญเสียข้อมูลส่วนบุคคลหมายเลขบัตรประชาชนบัญชีธนาคารหรือว่าข้อมูลอื่นๆตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพจากการที่เราเนี่ยไปลงทะเบียน เว็บไซต์ เว็บพนันออนไลน์นั่นเองค่ะคุณผู้ฟังจริงๆต้องบอกว่า มีช่วงหนึ่งที่เคยเข้าไปนะคะเข้าไปดูเว็บพนันออนไลน์แบบนี้ค่ะคุณผู้ฟังเข้าไปลองเล่นเลยแหละคุณผู้ฟังต้องบอกว่า เวลาที่เราจะสมัคร Account ไปเล่นเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปเล่นเราไม่ได้เข้าไปเล่นได้เลยเราจะต้องมีการลงทะเบียนก่อนทีนี้เนี่ยบางเว็บเนี่ยให้เรากรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็เลขบัญชีธนาคารนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะหรือบางเว็บอาจจะไม่ได้ให้เราเนี่ยกรอกในส่วนของเลขบัตรประชาชนแต่ให้เรากรอกชื่อนามสกุล เลขบัญชีนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะซึ่งการที่เราเข้าไปกรอกข้อมูลเหล่านี้นี่แหละค่ะเป็นการไปให้ข้อมูลกับมิจฉาชีพนะคะจากการลงทะเบียนเว็บพนันออนไลน์ให้เขาเนี่ยเอาข้อมูลของเราเนี่ยไปทำธุรกรรมทางการเงินหรือว่าไปทำในเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับมิจฉาชีพต่อนะคะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของเอ่อเว็บพนันออนไลน์นะคะจะดีที่สุดนะคะเพราะว่านอกจากจะป้องกันในเรื่องของข้อมูลที่อาจจะสูญหายแล้วนะคะป้องกันเงินในกระเป๋าของเราในบัญชีของเราด้วยค่ะยิ่งเล่นยิ่งเพลินนะคะเสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนบ้านเรานะคะระมัดระวังในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์สำหรับใครที่ไปโพสต์เชิญชวนอันนี้ผิดกฎหมายนะคะอาจจะถูกดำเนินการดำเนินคดีได้นะคะฉะนั้นก็ฝากนะคะพี่น้องที่อาจจะมีลูกหลานเห็นลูกหลานโพสต์เชิญชวนกันบ่อยๆบางทีเข้าใจว่าบางท่านเนี่ยโพสต์เพื่อที่จะหารายได้จากการโพสต์ด้วยนะคะฉะนั้นก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ